สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ เก้า กรกฎาคมครับ อย่าลืมในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สเรียนตลอดชีพเลยนะครับ ใครต้องการอยากศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารโดยตรง เรียนเชิญได้เลยนะครับ บริการห้อง Signal คู่สกุลเงินทองคำดัชนีหุ้น รวมถึงในส่วนของตัวราคาน้ำมัน ค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ เรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อหนึ่งวัน มีกลุ่มไลน์ให้สอบถามครับผม Things Market ร่วมฉลองครบรอบ สิบ ปี แห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรด เรียนเชิญที่เพจ Things Market Thailand ได้เลยนะครับสถานการณ์ในช่วงเช้านี้นะครับนักลงทุนครับภาพรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะที่ทรงตัวนะครับราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานิดนึงนะครับในส่วนของตัวสกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยงอย่างออสเตรเลีย อี ยู อาร์ จี บี พี ยังคงอยู่ที่หน้าของตารางครับถามว่าในส่วนของข่าวนอกตารางในช่วงเช้านี้มีอะไรมากมายหรือยังนะครับคำตอบก็คือว่ายังไม่มากนะครับเท่าที่กระผมได้ทำการตรวจสอบล่าสุดเลยในช่วงเช้าวันนี้ครับผมเราไปดูความคืบหน้านะครับในช่วงคืนที่ผ่านมากันบ้างครับมีอะไรบ้างในส่วนของทางเบจิงนะครับหรือว่าปักกิ่งมีการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อนะครับเป็นศูนย์นะครับผมนับตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมครับผมขออภัยครับสำหรับวันที่ แปด กรกฎาคมครับผมถือว่าเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะครับนักลงทุนครับในส่วนของทางออสเตรเลียกันบ้างครับมีการนำเสนอนะครับว่าจะให้วีซ่าแก่ชาวฮ่องกงที่ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียครับผมตัวนี้แน่นอนนะครับอาจจะไม่ได้สร้างความพึงพอใจให้กับประเทศจีนเท่าไหร่ครับนักลงทุนครับตัวนี้อาจจะเป็นปัญหาให้กับทางสกุลเงินออสเตรเลียได้นะครับในอนาคตครับผมซึ่งล่าสุดนะครับทางสำนักข่าวมีการแจ้งมาว่านายกรัฐมนตรีมอริสันนะครับคาดว่าน่าจะมีการประกาศนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของนโยบายดังกล่าวในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับผมถ้าเกิดว่าตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างนี้ครับนักลงทุนอาจจะมีผลเสียต่อตัวออสเตรเลียได้เลยนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องรอทางการจีนกลับมาตอบโต้กลับมาแถลงก่อนกลับมายกระดับนะครับมาตรการการตอบโต้ถึงจะมีผลกับตัวของออสเตรเลียครับในส่วนของทาง อี ยู กันบ้างครับผมล่าสุดนะครับนางแองเจล่าเมเกลนะครับซึ่งเป็นผู้นำของทางประเทศเยอรมนีนะครับได้ออกมากล่าวอีกแล้วนะครับหลังการประชุมในช่วงของวันที่ผ่านมาครับเขาบอกว่าอยากจะให้นะครับสมาชิก อี ยู ของเราเนี่ยเตรียมการไว้นะครับสำหรับการที่ไม่ได้ข้อตกลงเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Brexit ครับผมตัวนี้ก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวสกุลเงินปอนด์มากมายเท่าไหร่นะครับนักลงทุนเพราะว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยคุณแองเจล่าเมเกลได้พูดแบบนี้มาแล้วหลายรอบเหมือนกันครับผมก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะมันดูเหมือนว่าข้อตกลงเนี่ยจะยังไม่ได้มีความคืบหน้าอย่างแท้จริงนะครับถึงแม้ว่าตัวแทนเจรจาทั้งสองฝ่ายจะออกมาบอกว่ายังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ครับผมข้ามมาทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างครับแคลิฟอร์เนียมีการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่นะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมายอดผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งห มื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ รายครับเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้าที่ หกพันเก้าสิบ รายครับเรียกได้ว่าตัวเลขนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีการคอมเมนต์จากทางคุณเจมส์บัลลาร์ดนะครับซึ่งเป็นเฟด ในส่วนของตัวเขาเองนะครับยังมีมุมมองที่ดีเกี่ยวกับภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นของตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อก็ตามครับผมก่อนจะจากลากันไปในช่วงเช้านี้ครับนักลงทุนครับเราไปดูในส่วนของตัวราคาทองคำกันบ้างดีกว่าครับเมื่อคืนก็ภาพรวมมีการปรับตัวทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยสาเหตุหลักๆเนี่ยก็จะมาจากในเรื่องของความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นอีกประการหนึ่งก็คือดอลลาร์อ่อนนะครับนี่ก็เป็นคำพูดของคุณเอ็ดโมย่านะครับนักลงทุนครับนักวิเคราะห์จากทางโอวันด้าต่อมาครับในส่วนของทางคุณเอ็ดโมย่ายังมีกล่าวต่อไปอีกสักนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าภาพรวมนะครับในส่วนของทาง Federal Reserve เนี่ยเขาเอ่อเคยออกมาบอกเหมือนกันว่าอาจจะชะลอการเข้าซื้อนะครับในส่วนของตัวตราสารหนี้ภาคเอกชนในกรณีที่ตลาดเนี่ยนะครับมันมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วแต่เขาดูว่านะครับภาพรวมเนี่ยน่าจะยังนะครับไม่มีแนวโน้มว่าเฟดเนี่ยจะหยุดซื้อครับเพราะว่าในส่วนของทางตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็ยังมีการปรับตัวสูงขึ้นอีกนะครับเนี่ยจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าแล้วก็หนุนให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำครับผม ในส่วนของตัวดัชนีหุ้นค่ำคืนที่ผ่านมาครับนักลงทุนครับก่อนผมจะนอนนะครับผมเห็นมันติดลบอยู่นะครับเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันสามารถพลิกกลับไปบวกได้ทั้งกระดานเลยครับผมเมื่อคืนนี้เกิดอะไรกันบ้างครับดัชนีเฉลี่ยดาวโจนส์นะครับผมมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดหกสอง จุดนะครับในขณะเดียวกัน NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง จุดครับผม หลักๆแล้วนะครับขานรับแรงซื้อจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีครับผมในส่วนของตัว New High นะครับของตัว NASDAQ เนี่ยก็ได้รับปัจจัยแรงซื้อจากกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีเหมือนกันครับรวมทั้งความหวังที่ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะฟื้นตัวขึ้นอีกครั้งแม้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐนะครับยังคงเพิ่มขึ้นก็ตามนะครับผม ในส่วนของตัวภาพรวมนะครับนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Spartan Capital นะครับ Security ในรัฐนิวยอร์กกล่าวว่าการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งรวมถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมหรือที่เราเรียกว่า Non-Farm Payroll ครับรวมไปถึงดัชนีภาคบริการในเดือนมิถุนายนครับทำให้นักลงทุนมีความหวังว่าเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับนักลงทุนครับความหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐได้รับแรงหนุนมากขึ้นเมื่อนายเจมส์บัลลาร์ดครับที่ผมได้รายงานทุกท่านไปเลยนะครับเขาบอกว่าอัตราการว่างงานของสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงต่ำกว่าระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรืออาจจะลดลงมาอยู่ในระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้ก็เป็นได้เหมือนกันหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้นโดยบริษัทนะครับ Apple Incorporated และ Microsoft Corp นะครับซึ่งอยู่ในหลักทรัพย์จำนวน สามสิบ หลักทรัพย์ที่ใช้คำนวณดัชนีดาวโจนส์มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และ ส องจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ขณะที่หุ้น Facebook ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ Alphabet บวกไปที่ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม และนี่ก็คือความคืบหน้าทั้งหมดนะครับนักลงทุนครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวสถานการณ์ตลาดในช่วงเช้านี้ครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ